เขาจะมองแม้จะมีไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไรดูดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม Are you lonely? Chill chill baby take it easy. จะเหงาก็ฉันจะมีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey hey เธอฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยเปล่า ถ้าเธอชอบฉันก็พูดแหละ ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลย พอตกลงกันแล้วทำไมยึกยักลี้ลับอะไร เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have FEAT. I don't know who you are. ฉันไม่เคย ฉันรู้กันได้ If you got chemistry, if you can check. I can taste my lips, can you do it for me? Boy, come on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 . You're so feet now. เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have FEAT. บรรยากาศเข้าใจอย่างนี้ ลมเย็นเย็นพอดีอย่างนี้ถ้าไม่เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my Your lips, my lips, come on, let's have B T. Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips, fit my lips, your lips, my lips, come on, let's have B T. Come a little closer now, keep inside what you make us sound. Girl, you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya? แค่ได้พบสบตารู้เลยว่าวุ่นวาย ก็พอรู้ว่าเธอเป็นแบบไหน หยุดดูไว้ห้ามใจเธอจะเร้าใจเท่าไร เล่นกับไฟร้อนไปมันไม่ดี รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now, keep inside what you make us sound. Girl, you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya? Don't you don't toxic, no, 'cause I'm toxic. Now what you do, what you learn about the teacher technique. Stop it now, now and now, now we keep it repeat. If you still don't know what to do, so get it, I take the lead. Pick your car, pick a lock to the toxic mode. I fed with the fire, with the toxic man. Wanna check the rage, come and take a back. I show you the best, you've been intoxicated. รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now, keep inside what you make us sound. Girl, you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya?
รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเช้าชวนฉันชวนให้เข้าไป Come a little closer now Cupid sign that you make a sign Girl you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now ไม่มีใครจะเป็นต้องรู้เรื่องราว Cause I'm toxic you know it don't you Cause we toxic we know it don't we
こんにちは、 PiXXiE です。สวัสดีค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
皆さん、こんにちは。めっちゃ緊張してます。
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันสักนิด
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมาค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงโกะค่ะ ค่ะก็วันนี้ขอบคุณไทยเฟสมาก ๆ เลยค่ะ ที่เชิญพวกเรา PiXXiE มาเจอกับทุกคนที่นี่ค่ะ
まず、 Thai Festival に感謝してます。皆さんにそのおかげで会えました。
ค่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา ชื่อเพลง Toxic นะคะ ก็อยากฝากแฟนๆชาวญี่ปุ่นไปฟังกันเยอะๆนะคะ
えーさっきの曲なんですけど、あのー最新のリリース曲なんですけど、 TOXIQUE という曲です。
วันนี้พวกเรา PiXXiE เอาเพลงของพวกเรามาค่อนข้างเยอะเลย เพื่อเอามาฝากชาวชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนี้อยู่กันยาวๆเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
まだまだ歌う曲たくさんあるので、ぜひよろしくお願いします。
ทุกคนพร้อมที่จะไปเพลงต่อไปกันหรือยังคะ
もう次の曲歌ってもいいですか？
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู้ อยู่อยู่กันไปก็ดูเหมือนยิ่งไกล จับมือกันไม่แน่นเท่าไรก็ไม่มีความหมาย
คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร
ถ้ารักแล้วยังเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือจะไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม
เราผ่านอะไรด้วยกันตั้งมากมาย มันมีทั้งเรื่องราวที่ดีและที่มีความหมาย
ไม่อยากให้เราจากกันด้วยไม่ดี จบเพราะรักของเราตอนนี้คงดีที่สุดแล้ว
คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทางไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม ลองห่างกันแล้ว ลองปรับกันแล้ว ลองสักกี่ครั้งก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย ที่อยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบนี้ได้รู้สึกดี ถ้างั้นเรามาลองทางเลือกสุดท้าย愛してもキスする恋なら一緒にいるだけですらいなら二人同じ道は歩めないもう別れてみないもう終わりにしたい。
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เช้าต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จังเธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน แค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากๆนะคะ วันนี้เราก็มี
ใช่
อะไรพิเศษพิเศษมาฝากชาวญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเป็นเพลงลองเลิกกันดีไหมเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
今年は特別なショーをたくさん準備しております。
จริงๆ เราเคย cover ทั้งเพลงด้วย
ใช่
ใน YouTube นะคะ สามารถไปเปิดฟังกันได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
皆さん、あの僕たち、え私たち今日歌った曲全部あの YouTube チャンネルに載せてあるので、ぜひそこでもう一回聴いてください。
มี <laughs> มีใครเคยฟังเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเต็มเพลงบ้างไหมคะ
มีฝั่งข้างหลัง
皆皆さん、私たちの曲の日本語バージョン聞いたことありますか？
ありがとうございます。
พอพอได้ไหมคะ ภาษาญี่ปุ่นพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
私たちの日本語どうでしたか？大丈夫でしたか？
はい、ありがとうございます。ก็เพลงที่เอ่อเพลงล่าสุดที่เพิ่งจบไปเลยนะคะชื่อเพลงว่าติดฝนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
มีใครรู้จักเพลงติดฝนไหมคะ
อันนี้
あ、さっき歌った曲なんですけど、 Rain という曲です。
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่พวกเราตั้งใจจะเอามามอบให้กับชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทั้งเพลงลองเลิกกันดีไหม แล้วก็เพลงติดฝนของพวกเราด้วยนะคะ
ติดฝน
あの、あの皆さんのためにあの特別にあの準備してきたので、ちょっと日本語で頑張って歌ってみました。そして、これからの曲もよろしくお願いします。
เมื่อกี้นี้พวกเรายืนดูวงแบมอยู่สนุกมากๆเลย แล้วก็เห็นมีแฟนๆชาวญี่ปุ่นสามารถร้องตามได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีมีใครรู้จักเพลงไหนของ PiXXiE อีกไหมคะ วันนี้อยากฟังเพลงอะไรอีกไหมคะ
เดจายู
他の知ってる曲ありますか？皆さん、私たちの曲。
จริงๆ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราได้นำเพลงของพวกเราจริงๆแล้วมาร้องแบบต่อหน้าชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย หวังว่าชาวญี่ปุ่นจะชอบ
เพลงของพวกเรา
あの、
ใช่ค่ะ
初めて日本で、そして日本のファンの皆さんの前であの歌ったので、皆さん好き、あ、好きになってくれたら嬉しいです。
大好き
大好きอ่าอยากรู้ว่ามีคำศัพท์อะไรที่แบบว่าแฟนๆอยากให้พวกเราพูดให้ฟังบ้างไหมคะแบบคำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
あの、ちょっと言ってほしい言葉とかありますか？可愛い言葉とか。
Sorry
ชิคกี้
何が好き
何が好き
โอ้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 ありがとうございますเราวันนี้เราเราเรามีแท็กของพวกเรา
โอ้
PiXXiE ที่เรามาที่นี่โดยเฉพาะด้วย
ใช่เป็นแฮชแท็ก
แล้วอยากจะโชว์ว่าเราเรามีกิมมิคมาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ
あの、ちょっと特別なハッシュタグを準備してきたので、ちょっとそれを見せてみたいと思います。
พร้อม พร้อมกันหรือยังคะ
いいですか？いきますよ。
One two three PiXXiE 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 愛してるよ。愛してる愛してるโอเคเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมที่จะไปฟังเพลงต่อไปกันแล้วใช่ไหมคะ
もう次の曲きあの聞く準備できましたか？
เป็นเป็นสองเพลงสุดท้ายของพวกเรา PiXXiE แล้วอยากอยากได้ยินเสียงทุกๆคนให้กำลังใจก่อนที่จะเข้าช่วงสุดท้ายหน่อยได้ไหมคะ
皆さん、最後のにきょくになるので、たくさんたくさん声お願いします。
ありがとうございます。โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอที่ฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชน เอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลอง นี่ไม่ได้เล่นกันด้วยกลไม่ได้ไปกันด้วยมนต์ Yeah เต้นลู
จงหยุดอยู่ตรงนั้นจากพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลา
คิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจฉันที่นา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 โมเตลู โมเตลู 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 เซเธอหันมาสบตา บุพเพสันนิสนาเอ
ท่องไปให้ได้ใจอ่านชอบมากแล้วแต่แค่ไม่กล้าบอก
สีใจที่เป็นมงคลเอ๊ะดูมันแล้วใส่ให้มันตรงเอ๊ะฟังอะไรที่ขอบเนี่ยไม่ต้องไปกับมงคล Everything for you I can do it I can do it
หยุดอยู่ตรงนั้นจากพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลา
คิวปิดอยู่ที่ไหน มาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจฉันที่นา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 โมเตลู โมเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิ ได้เธอคิดเหมือนกับฉัน ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้มันกับฉันแค่นั้น มูเตลูโอ้อา มูเตลูโอ้ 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 มูเตลู ค้นค้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน ค้นค้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นอะไรไปฉันไม่ช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวาย
ตอนคุยแชทกับเธอและทราบเที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันทั้งเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่แล้วนะมันยังไงยังไงแล้วนะฉันนั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอต้องช่วยกันรับผิดชอบที
เธอก่อกวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu ในใจปัญหามากมายสอบเธอกันไปหาที่จะเล่นใช้ I see you every night คิดว่ารอดไหมไม่ใจจะทำชอบ
Money, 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 tell me that you're sorry. Money, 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 come on, be my baby. ถ้าเธอเป็นได้ก็ร้องดีกันอีกสักทีถ้าเธออยากจะบ้าใจปุ๊บจะสุดเลย
เธอก่อกวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu. เมื่อฉันโดนสะกดไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ แล้วเธอเลยรู้สึก นึกถึงกันบ้างไหม ฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu. โอเค ก็เดี๋ยวเราอยากจะชวนเพื่อนๆวงแบมนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปกับทุกคนด้วยนะคะ
皆さんありがとうございました。
大好き。
皆さん、これから写真タイムになります。ちょっとそれまでにちょっと準備が必要なので、少々お待ちください。